ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ระวังหลุดมือ กูรูเตือนสติแมนยูว่าเมนูคืออนาคตไม่ใช่อโมริมตอนนี้นักเตะกระสันย้ายไปร่วมทีมนาโปลีล่าสุดทางด้านโจลีออนเลสคอตอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษมองว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะลงมือจัดการกับสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของคอบบี้เมนูก่อนที่จะเสียนักเตะไปนะครับหลังจากที่ตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ยังไม่ได้ออกสตาร์ทเกมพรีเมียร์ลีกเลยในฤดูกาลนี้โดยรูเบนอโมริมมองว่าเขาเป็นตัวสำรองเต็มตัวนะครับและต้องแย่งตำแหน่งโดยตรงกับบรูโน่แฟร์นันด์ซึ่งทางด้านตัวของเลดคอกที่เคยทำงานร่วมกับคอบบี้เมนูในทีมชาติอังกฤษและมีส่วนช่วยให้นักเตะพุ่งสุดขีดจนกลายเป็นตัวหลักของทีมชาติในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้ออกมาบอกว่าถ้าผมเป็นสโมสรผมจะพูดว่าเราจะมอบสัญญาใหม่ให้กับนายแต่นายต้องออกไปก่อนเพื่อให้ได้ลงเล่นไปอยู่ทีมอื่นแล้วลงเล่นให้มากที่สุดเพราะอนาคตของพวกเขาคือคอบบี้เมนูไม่ใช่รูเบนอโมริมใช่ไหมล่ะคุณต้องคิดว่าคอบบี้เมนูจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนานกว่าผู้จัดการทีมดังนั้นแล้วสโมสรควรลงมาจัดการเรื่องนี้และกำหนดอนาคตทิศทางที่จะเกิดขึ้นมากกว่าที่จะปล่อยให้ผู้จัดการทีมอย่างรูเบนอโมริมทำให้คอบบี้เมนูอยู่ในจุดที่บอกว่าไม่ล่ะผมไม่อยากต่อสัญญาใหม่ผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเพราะเนื่องจากว่าในตอนนี้สถานการณ์ของคอบบี้เมนูกองกลางดาวรุ่งทีมปีศาจแดงกำลังถูกจับตามองอย่างหนักนะครับเมื่อบทบาทของเขาในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลดลงอย่างเห็นได้ชัดภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมจนทำให้ตอนนี้กระแสเรื่องการย้ายทีมในเดือนมกราคมของเมนูเริ่มร้อนแรงขึ้นในตอนที่ตลาดนักเตะรอบต่อไปใกล้จะเปิดทำการนะครับโดยเฉพาะนาโปลีคือหนึ่งในทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงอย่างจริงจังกับคอบบี้เมนูมากที่สุดและการย้ายไปร่วมทีมนาโปลีตัวของเมนูก็จะได้กลับไปร่วมงานกับสกอตแม็กโทมิเนอดีตเพื่อนร่วมทีมแมนยูที่ย้ายไปประสบความสำเร็จในลีกอิตาลีโดยมีรายงานเสริมว่าตัวของแม็กโทมิเนช่วยแนะนำโปรเจกต์สโมสรให้คอบบี้เมนูด้วยตัวเองแต่โอกาสการย้ายนั้นขึ้นอยู่กับทีมปีศาจแดงนะครับที่อาจไม่อยากปล่อยตัวเมนูย้ายไปไหนแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ลงสนามบ่อยนักก็ตามทีแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับเห็นด้วยหรือไม่ที่บอกว่าคอบบี้เมนูเป็นอนาคตให้กับแมนยูมากกว่ารูเบนอโมริมและตัวของนักเตะน่าจะได้อยู่กับสโมสรนานกว่าโค้ชลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์ของทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอยากได้จริงผู้บริหารโรม่าบินมาแมนเชสเตอร์ถกดีลอาจารย์ดูแต่แมนยูก็ชัดเจนว่าอยากได้ต้องจ่ายมา สี่สิบ ล้านปอนด์เพราะจะระดมทุนซื้อเซเมนโยเช่นเดียวกันล่าสุดวันที่ สิบเก้า ธันวาคมมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่บริหารของโรม่าได้เดินทางเข้าพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับเพื่อหารือเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของโจชัวเซิร์กซี แต่ดูเหมือนว่าทางด้านสโมสรแมนยูก็มีจุดยืนที่ชัดเจนนะครับว่าจะไม่ยอมเสียเปรียบในตลาดซื้อขายอีกต่อไปอย่างกรณีที่โรม่าสนใจกองหน้าโจชัวเซิร์กซีในช่วงตลาดเดือนมกราคมนะครับทางด้านโรม่าก็ต้องกล้าจ่าย สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อขาดเท่านั้นตามรายงานฉบับล่าสุดของอัลฟาโร เปรูดานักข่าวคนดังชาวอิตาลีระบุว่าผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและโรม่าได้พบกันที่เมืองแมนเชสเตอร์เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับเพื่อหารือเกี่ยวกับข้อตกลงในการคว้าตัวโจชัวเซิร์กซีไปร่วมทีมโดยอัลฟาโร เปรูดาจากสื่อฟุตบอลอิตาลีระบุว่าแม้จะยังไม่มีข้อตกลงใดๆเกิดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าทางด้านโรม่ากำลังพิจารณาคว้าตัวเซิร์กซีไปร่วมทีมอย่างจริงจังแต่ก็ยังไม่พร้อมซื้อขาดทันทีนะครับทำให้การพูดคุยครั้งแรกยังไม่ได้ข้อสรุปเพราะทางด้านทีมปีศาจแดงเองก็ต้องการเงินก้อนเพื่อไปจ่ายค่าฉีกสัญญาอองตวนเซเมนโยจากบอร์นมัธมาร่วมทีมเช่นเดียวกันหากในกรณีที่ปล่อยเซิร์กซีนะครับซึ่งจะเป็นการทดแทนผู้เล่นตัวรุกในทีมโดยตรงแต่อย่างไรก็ตามมีการเปิดเผยว่าโรม่าได้ขอให้แมนยูลดค่าตัวเซิร์กซีลงนะครับหากพวกเขาต้องการที่จะปล่อยตัวกองหน้า เก้าจุดห้า รายนี้ออกจากทีมโดยรายงานระบุว่าโรม่าพร้อมซื้อขาดทันทีหากแมนยูตั้งราคาไว้ไม่เกิน สามสิบ ล้านปอนด์ซึ่งทางด้านแมนยูก็ไม่เต็มใจที่จะขายกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ในราคาที่ถูกเพราะเนื่องจากตัวของนักเตะยังมีสัญญากับทีมจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า และมีออปชั่นที่สามารถขยายสัญญาออกไปได้อีก สิบสอง เดือนทำให้ในดีลของเซิร์กซีแมนยูมีอำนาจต่อรองมากกว่านะครับโดยในช่วงหลังรูเบนอโมริมก็พยายามให้แข้งชาวดัตช์มีบทบาทมากขึ้นหลังจากที่เซิร์กซียิงประตูแรกในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จในเกมกับคริสตัลพาเลซถ้าหากสามารถขายเซิร์กซีได้จริงๆเราก็น่าจะได้เห็นอองตวนเซเมนโย ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับลิเซ่หนุนโรบินสันย้ายไปแมนยูถ้าโอกาสมาถึงล่าสุดตัวของยอนอาเน่ลิเซ่อดีตแบ็กซ้ายคนดังออกลงหนุนแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายของฟูแล่มย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากว่าโอกาสมาถึงโดยตัวของโรบินสันแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบแปด ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมฟูแล่มโดยตัวของนักเตะมีส่วนช่วยให้ทีมเลื่อนชั้นจากแชมเปี้ยนชิพขึ้นมาพรีเมียร์ลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และสามารถช่วยให้ทีมอยู่รอดมาจนถึงปัจจุบันซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่าลิเวอร์พูลแสดงความสนใจดึงตัวแอนโทนีโรบินสันไปร่วมทีมเพื่อเป็นตัวแทนระยะยาวของแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับแต่ว่าสุดท้ายทีมหงแดงไปคว้าตัวมีลอสเคอร์เคฟมาจากบอร์นมัธซึ่งทางลิเซ่ชื่นชมฝีเท้าของแอนโทนีโรบินสันอย่างมากและเชื่อว่าตัวของนักเตะไม่ควรปฏิเสธหากว่ามีทีมใหญ่ติดต่อเข้ามาในช่วงตลาดมกราคมหรือว่าตลาดซัมเมอร์หลังจากที่ตอนนี้ทีมปีศาจแดงของรูเบนอโมริมยังมีปัญหาวิงแบ็กทางด้านซ้ายโดยตัวของลิเซ่เปิดปากผ่านรายการทอล์กสปอร์ตว่าผมค่อนข้างแน่ใจว่าลิเวอร์พูลจะคว้าตัวแอนโทนีโรบินสันในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะเพราะเขาเป็นแบ็กซ้ายที่ผมคิดว่าจะเหมาะกับลิเวอร์พูลอย่างลงตัวแต่สุดท้ายทีมเรียกเคอร์เคสที่อายุน้อยกว่า แต่ผมคิดว่าเขาจะย้ายทีมเมื่อมีโอกาสไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่กว่า เพราะว่าฟุตบอลก็เป็นแบบนั้นแหละ นักเตะที่ดีที่สุดจะถูกดึงตัวโดยสโมสรใหญ่ๆ เขาเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ผมอยากเห็นกลับมาฟิตเต็มร้อย และแสดงให้เห็นถึงความสามารถของเขา ถ้ามองโลกตามความเป็นจริงพวกเขารู้ว่ามันจะเป็นอย่างไร นักเตะต้องการก้าวไปอีกขั้น และถ้าสโมสรไม่ทำอย่างนั้นพวกเขาก็จะย้ายทีม อย่างที่ผมบอกไปถ้าแมนยูติดต่อมาเขาจะปฏิเสธได้อย่างไร มันยากจริงๆ ลิเซ่ระบุหลังจากดูบอลตีสามมาหลายนัดนะครับ ตอนนี้แอดมินก็เป็นไข้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ต้องขออภัยจริงๆ ถ้าเสียงแหบไป สำหรับเกมต่อไปแมนยูจะได้กลับมาลงเล่นวันอาทิตย์อีกครั้งนะครับ โดยจะออกไปเยือนแอสตันวิลล่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตามเวลาประเทศไทย ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่นะครับสำหรับรูเบนอโมริม เพราะว่าในตอนนี้ทีมของอูไนเอมิลี่ฟอร์มแรงเหลือเกิน แต่ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ เพราะว่าช่วงหลังรูเบนอโมริมมักจะพาแมนยูออกไปเล่นนอกบ้านได้ดีกว่าเล่นที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยซ้ำและเมื่อเจอกับทีมใหญ่มักจะทำได้ดีนะครับสำหรับแมนยูแต่ก็น่าเป็นห่วงไม่น้อยเพราะว่าขาดนักเตะตัวหลักหลายคนเลยทีเดียวทั้งไปช่วยทีมชาติและได้รับอาการบาดเจ็บรวมไปถึงคาเซมิโร่ติดโทษแบนและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ